สวัสดีค่ะ วันนี้น้องจะมารีวิวเกี่ยวกับเรื่องฟิล์มกรองแสงนะคะ ที่ติดตั้งให้คุณลูกค้านะคะ คันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะส่งมอบวันเสาร์นี้แล้ว ฟิล์มอันนี้นะคะจะเป็นฟิล์มที่เราแถมให้นะคะ เป็นฟิล์ม Hi-Cool เซรามิกนะคะ มีใบรับประกันให้ 7 ปีเลย หน้านะคะอยู่ที่ 40% รอบคัน 60% นะคะ แล้วก็บานซันรูฟนะคะ อยู่ที่ 80% นะคะ ภายนอกนะคะจะเป็นสีดำ ดูสวยงามนะคะ เข้ากับตัวรถมากเลยนะคะ ส่วนลูกค้าที่จะกลัวว่ามันจะมืดเกินไปหรือเปล่า นี่เลย เดี๋ยวน้องพาไปดูภายในนะคะ นะคะ ตัวนี้
Wow.
เนื่องจากว่าตัวนี้ก็คือข้างนอกจะมืด แต่ข้างในก็คือจะใสนะคะ มองเห็นง่ายนะคะ เนี่ยค่ะ วิสัยทัศน์การขับขี่ก็คือชัดเจนนะคะ นี่ก็จะเป็นบานซันรูฟนะคะ ที่ติด 80% เลย ใสมากค่ะ เห็นหลังคาห้องส่งมอบ ฟิล์มตัวนี้นะคะ มีใบรับประกัน 7 ปีนะคะ ทางบริษัทพิถีพิถันนะคะ ในเรื่องการติดอุปกรณ์ตกแต่งให้คุณลูกค้านะคะ จบการรีวิวค่ะ